ครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นเทป ที่ผมได้เล่นไว้ในกลางหลุมเขาเป็นในลักษณะนั่งที่สมบูรณ์แบบ ก็ตอนนี้ ลูกเบิ้ลหรือนั่งเบิ้ลของเรานี่เอามาดำเนินการอยู่เพื่อเป็นการสืบทอด ครับผมอนุญาตนะครับก็พี่น้องช่วยมาสนับสนุนและเก็บตีไปเลย เพื่อจะได้สืบทอดวัฒนธรรมศิลปินของเราต่อไป เป็นการตู้ทองต่ออนาคตทุกอย่าง ได้ ก็อนุญาตแล้วก็ได้ ให้อนุญาตกันมาแล้วครับ
เงานี้หมดทุกสิ่งทุกอย่างมาเป็นสามีของนางน้อง ต่อหน้าสาวงาม แล้วนี่ลุงบอกนี่กอดหน้าตองนี่ดงยากา จนล้านเกิดตาม เนื้อก้าวก้าวแก้มนุ่นนุ่น มันยับยังมีตันหลังจากนั้น เป็นสามี นี่จะคิดอย่างไร ลุงเท่ง เธอ ผมเป็นสามีเธอซะแล้ว โอ้โหลุงไม่ได้สั่ง ปักสั่งก็ยืนปืนก้าวก้อยก็มากินกันเอง ไม่รู้คลิปจะคนกางเกงครับ ทำไง นอนระเอยอะไรนอนระเอยอะไรนี่อ้าวผมจะไปหาแม่ หน้าแม่ปลื้อเร็วนี่หนีไปไหนไป นี่มารู้ไหมเอ้า ไม่มีรังไรนี่เรา หยิกก็ไม่หยิกจูงก็ไม่จูงแลก็เจ้าว่าลักกำคิดเท้ากันแล้ว บอกต้องกันนะว่าแกว่าผมไม่ได้เก๊กได้ไร ครับอะไรจำตัวนะ พี่ทองช่วยด้วย พี่ทอง พี่ทองค่ะ มันสิง พี่แก้วจะไม่ไปแล้วเมืองหลวงจะไปบอกพ่อ บอกเลย มันสิงอ่ะ ทำไม่ดีไม่ได้ พี่แก้วเป็นพยานด้วยนะ เป็นพยานผู้บุมึงกอดมันเอง มาไม่ครอบก็แย่งมือก็ปลาก็มันหับไปเลย พี่ทองไม่เห็นช่วยช่วยปื้มมันเอาควันปลอมมารู้จุดปอนไหนอยู่ นี่แหละคนเราปั่นจริงมันดีอยู่เด็กดี ไม่ให้ไปกอดแต่นั้นได้เรื่อง จะไปบอกพ่อจับมันใส่คุกได้ติคุกได้คุกเลย แล้วใหญ่ อะไรอะอะไรนู้เตือนไหนไม่เอาเลยเอา ปานดังตองเลย ไปบอกแม่จันวิจารณ์มันไปก็แต่งงานจ้ะ ไปนะ จำเพื่อแล้วไปปั่นจริงจันก็โตด เมื่อเราไปกอดมันเองนี่ไปบอกฉันเจ้าว่าเจ้าแกต้องตามเหตุการณ์เกิดขึ้นมันปลื้อทางบอกว่ามึงกอดมันกอดมันเนี่ยมึงกอบนิ้วมันกอบนิ้วกับมันตอดเสื้อแล้วมันเจ็บบอกมันเจ็บบอกตอดเสื้อแต่มึงกอดเลยกอดเลยกันมันกอดกันบอกกอดกัน กูรู้ได้ยังไงเดี๋ยวคุณแล่อยู่รอดไอ้บ้า บ้าปลือไม่เบื่อเปื่อนจ้าได้นอนเนี่ย มาจีมาเป็นแฟนพี่มาจีแม่มาเร็วๆไวๆควันปลอมอยู่ในท้องจ่าไม่รู้แม่นนาควันปลอมมันหลุดออกจังใดเห็นใจบักต้องนักหนาและจีและจีและจีไอ้ต้องคันนี้มึงต้องลำบากยากลำบนเกิดเป็นคนดับเด่นแล้วมันจริงจีว่าจะทำยังไงนะน้องไม่ได้คิด ตายตายจะกริดไม่ตาม เหมือนต้องไม่ได้ข่าวเลยไปอยู่ นึกหน้าต่ำ หน้าดองไม่ได้ ไม่ได้ตามว่าจริงอ่ะเลยตายห้องแหม่ม ไม่ต้องตามจริงอย่างไรฮะอย่าดองแหม่แล้วก็แล้วแต่ตามนี่กับไว้นะอย่าตามมาได้ไปกันแล้วบัน ว่ากัน ปังจริงกาปีไปกันนะ พอนาบาวามาอย่าลืมนัง งอหรือปีสิงกาไปนะอย่าลืมลัง เรานี่กะเมืองสั่งอย่างไอ้จูน เอ้ยตูลู ตึงเดินจนน้องเสีย เพราะใจมีรางวังตัวจะยอมรับไปเป็นปัว นี่มีต้องกลัวไป ปังจริงวิ่งหนีรัวผิดกฎหมาย จะรับแม่ไปวางปลายได้จะไหน โอกาสนั้นพัวมาจากก็รอยมาแต่เวียงใจ จะนี่ไปที่ใดรีบอกมาฮะ นี่ นายบัญสิงห์ เธอไปทำอะไรกันล่ะเมื่อกี้ เราสังเกตดูมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นเธอปฏิเสธไม่ได้แล้วแหวนนี้เธอได้มาจากไหนผมได้มาจากแม่จริงๆรีบนำเราไปเจอแม่เธอเดี๋ยวนี้เราอยากจะรู้ว่าแม่เธอเป็นใคร นี่แสดงว่าเธอไปขโมยแหวนก็มาใช่ไหมเมื่อกี้เธอไปทำอะไรก็ล่ะผมไม่ได้ขโมยนำเราไปเดี๋ยวนี้ ตำมาลงดำรงใจระยิงนัก กิจนักเรื่องนี้มีปัญหา ถูกบังคับรับความในบัญชาแล้วขึ้นปีปบมันดา ตอนนั้นลือจันวีซานะ อ๋อจันวิสานะ หนึ่งฤทัยนำเรื่องราวทั้งหมด มาเล่าให้แม่จันวิสาได้รับทราบ แม่จันวิสารับปากว่าจะไปสู่ขอตามประเพณี เชื่อแน่ว่าลูกของแม่ต้องกลับมาหาแม่ ฮะ แม่ หนึ่งฤทัยมาอยู่บ้านเราทำไมอะแม่ พันสิงห์แต่อย่าเอานิสัยนี้มาใช้ลูก หนึ่งฤทัยเล่าให้แม่ฟังหมดแล้ว ขอโทษนะครับพี่พันสิงห์ งอนี่ตารักแม่หนูเชื่อแม่ เอาลูกบ่าวมีแต่สบาย เราไม่ว่านึ่งหรือไตเราเรื่องลูกใจ กันสิ่ง ตอนไป หลัง นี่แต่สองคนแล้วเดินชน ด้วยมีตันระวังรอยจังให้อภัย ลูกนึ่งเข้าใจดี แม่จะไปสู่ขอหนึ่งฤทัยให้ หนึ่งก็ยอมให้อภัยแล้วล่ะขอโทษนะครับพี่บันสิงห์ มึงแหละเองคนบุญ ขนาดว่าทำไม่ดีไม่ได้แล้วฮะ เราเป็นจำเลยโจทย์มาก็โจทย์ กูรักษามาเองเลี้ยงมาเองข้าวเต้าให้กินกี้บนกล้วยโกยตุ่มหลัง นอนบนออกทุกคืนกอดอีจูบทีเดียวก็เหยียบเกาเก็บกู ก็เห็นแม่หวีต้องคว้าวันแล้ว ป้าจุ่มวัดบอลมาได้ พอเราก็ดักตีแล้วกวน ตอนนี้คือแม่ของผมนะครับแม่ฮะธรรมรงค์วงนี้ ผมไปถึงวังแล้วผมไปสมัครพอเห็นธรรมรงค์จะพิมพ์ลายนิ้วมือลงชื่อเขาถามว่ายอสอนี่อะไรนี่ครับแม่ของผมท่านจะถามอะไรก็ถามสิครับ ไม่ต้องถามอะไรแล้วพ่อหนุ่ม ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะกราบถวายบังคมเลยพระธรรมรงค์ทรงดอกบัวตูม ตามที่องค์ราชายศศิลป์พระองค์มีรับสั่งนี่คือพระธรรมรงค์ที่พระองค์ได้ทรงมอบหมายไว้เป็นสักขีพยานรักนี่คือพระแม่เจ้าจันวิสา องค์ ราชินี ผู้ที่หนีมาจากพระมหานครเทพทาน เป็นบุญกุศล พระองค์ได้วางแผนการไว้อย่างเรียบร้อยถูกต้องที่สุดนี้ก็คือองค์พระโอรสนั่นเองเราก็มอมกราบขออภัยโทษนะพระยาค่ะที่ใช้วาจาไม่สุภาพละลาบละล้วงเพื่อที่จะให้รู้ว่าธรรมรงค์วงนี้มันคืออะไรแน่
พระนายนี่ก็เมา
มันกลัวได้แล้วก็พี่เรา
ไอ้ไรมันพรื้
นี่มันคืออะไรอะแม่ พระแม่เจ้ายังไม่มีรับสั่งให้พระโอรสทรงทราบเลยพระเจ้าว่าพระโอรสเป็นใคร
ฉันไม่เคยได้บอกให้ลูกได้รู้ เพราะความรักนั้นมันเป็นรอยมลทินติดตัวฉันมาโดยตลอด องค์ราชาพระองค์ยังไม่ลืม มีลูกถึงสองคนนะ
อ้าวแล้วพระโอรสล่ะ
ทั้งคู่นั่นแหละ
โอ้พระโอรสฝาแฝด เป็นบุญกุศลแล้ว
เราก็ดัดพอยมารับ
ดัดผอมึงติดจนไม่ได้มาก วังนี้กินยาพรอยู่ดัดผอมึง หัวรุงก็ชุงแหลน
ง่ายแต่เต็งตอนหน้านายกับกูกล้าท่านนั้นหวาพอกูปนั้นนะ
แล้วผมจะนำความทั้งหมดไปกราบทูลและพระโอรสอีกพระองค์แล้วพระเจ้า
ไปหางานทำอ่ะ
โอ้ จะให้กองเกียรติยศจะได้มารับพระแม่เจ้าพร้อมด้วยพระโอรสนิวัตสู่พระมหานคร ผมฉันทูลลาแล้วพระเจ้าพระโอรสผมฉันขอกราบทูลลาแล้วพระเจ้าค่ะ หนึ่งฤทัยเธอก็โชคดีเธอจะเข้าไปในนคร
ค่ะ ฉันจะไปเพื่อจะดูลาดเลาให้พี่ชาย
เธอกลับได้เป็น องค์ราชินีซะเองเป็นบุญกุศลของเธอ ผมฉันลาก่อนแล้วพระเจ้าค่ะ
แล้วปืนนกตี
หนูอย่าไปแลกขึ้นเหลาตา แม่ครับนี่
ลูกรักของแม่ ความดีของลูกนะมันได้ลบล้างมลทินให้แม่ทั้งหมด วันนี้เป็นวันที่แม่ปลื้มใจจริงๆอ่ะ
ในขณะที่สนทนา แล้วคนสันก็เข้ามาใกล้ กมสันใจมาถึง แก่ ที่อาศัย ลูกมีกองพันคือสบายอีกตั้งใดเวียงใจ ตอนลูกไปหางานแม่นาจนนานวัน
นี่คือลูกของยักษ์ที่เธอปุยกายลูกช่วยเธอจนหาย แล้วยักษ์ข้างไงเป็นของขวัญ เธอมีชื่อออกแก้มแดงนี่ว่าแสงตะวัน แม่ช่วยรับมันเป็นสะพายไว้สักคน แม่ครับ โอ้นี่ชื่อแสงตะวันลูกอยากกับแต่พูดภาษามนุษย์ได้เธอป่วย แล้วผมก็ไปรักษาจนหายยักษ์ก็ยอมรับว่าจะถือธรรมะนี่แม่ของพี่ครับ สวัสดีค่ะคุณแม่ ลูกยักษ์แต่น่ารักไปนั่งดิลูก ไปนั่งข้างหลัง แหลกเต่งขนาดว่าดูแรงนี้นี่เบิกนาดของร่องเจ้าได้ร่องแป้นเติมๆแล้ว ของเราไม่แล้วพลัดใบไม่ได้ใช้ก้อยแล้วแหละ มีดกูมาด้วยหลับหรือนิ่มก้าวจับเลยอ้าว โยกเปรี้ยวนิ่มก้าวจับ แม่มีของขวัญจะบอกให้เจอเดี๋ยวครับแม่แม่รับของขวัญนี้ไปด้วย นี่เป็นสอนสวรรค์ถ้ามีพระขันอีกเล่ม แม่ครับแม่จะมีสะใภ้อีก2 คน ทำไมลูก ผมได้สิ่งนี้พระบิดาครองวังใหญ่ นามยศสิ้นปินวง นิยมเต่าไตประเดียวใจประกันหน่อยคอยลอยมา เป็นสัจธรรมเทวดานำนี้มาตก คมสั้นหยิบเดียว อะไรสิ่งที่ปรารถนา แม่กล่าวสัจธรรมนำวาจาเทวดานำประกัน แล้วนี่อย่างมั่นคง โอ้แม่ แม่บอกว่าเราเป็นลูกของเสด็จพ่อยศศิลป์ผมรู้ตั้งนานแล้วครับแต่อยากให้แม่บอกพระขันก็มาถึงแน่นอนเลยแม่แม่จะมีสะใภ้อีก2 คน ที่ไหนลูกแน่นอนสวรรค์ได้นำสิ่งนี้มาให้ด้วยอำนาจเทวดาสวรรค์อำนาจของธรรมะขอให้ดาราวารินพ้นคำสาปด้วยอำนาจสวรรค์ขอให้เธอมาถึงที่บ้าน ของคุณแม่เดี๋ยวนี้ สวัสดีนะคะคุณแม่ชื่ออะไรอะดาราค่ะหนูต้องมาเป็นสะใภ้แม่แต่งงานกับใครอะ คมสันคนไหนคะพี่จ้ะมานั่งตรงนี้ค่ะไปนั่งข้างหลังลูกค่ะ ช่างแป้นเติมๆแล้วก็ เราทำอย่างดีบริสุทธิ์หมดจดไม่มียะเลย แล้วไปยุ่งเลย เราไม่แล้ว ด้วยอำนาจสวรรค์ขอให้วารินได้พ้นคำสาปมาที่นี่ด้วยอำนาจเทวดาสวัสดีค่ะคุณแม่ หนูชื่อวารินค่ะ หนูมาแต่งงานที่นี้ด้วย แต่งกับใครอ่ะ นึกชื่อไม่ออกใช่แล้ว แต่ถ้าทบทวนหนูจำได้
คมสันไหมน้อง
ไม่ใช่ค่ะ
หนูหนุ่ยจักตีโอ้คู แน่เบงเหลืองๆเนาะ
แต่งที่นี่ครับค่ะ อาจารย์บ่าวชื่อกี่คำพูดนะสองค่ะสองพยางค์ค่ะ
เต่งกินแล้วมึงไม่อะไรเดี๋ยว ไอ้ยะ ต้องไปย่างแต่โดแต่มันยังต้องคนอยู่เลยกูไม่รู้เช้าไม่รู้เช้าโต
ชื่อเป็นสัตว์นะครับเป็นสัตว์ค่ะ
แน่นอนแล้วนู่นหน่อย สัตว์เป็นสัตว์เป็นสัตว์
สัตว์ป่าไหมครับสัตว์ป่าค่ะ
แน่นอนแล้วกูก็อยู่คนกล้วย
คนกล้วยนู่นพี่กัน ชื่อนู่นนุยไหมอะลานไม่ใช่ค่ะ
ปันซิง
ค่ะปันสิง
เจ้า อาจารย์เนื้อมาทักคนเลยไม่แล้วเลยยังอยู่ใต้ตุ้นตัวเงาตา
นั่งตรงนี้ค่ะน้องวารินไปนั่งดิลูกค่ะ
เทปืนเทปืนเติบเติบ เลี้ยงกันเลยปันอาชิบอาชิบกันเจ้าทวนกันโบตัดได้เต่ากัน ไปเจงหลักกี่อย่างปลอกวะ
นี่ผมจะ มอบหมายให้กับแม่ครับ ลูกรักของแม่ไม่ต้องให้เสด็จพ่อมาตามแม่รู้ไหม ต่อไปนี้แม่จะต้องมีสุขสบายผมได้พระมหานครเป็นองค์ราชาไอ้น้องชาย ที่อยู่ในนครศิลาทองน้องอยู่ในพระมหานครเทพประธาน เราอยู่ในพระมหานคร
ทุ่งสาธารณะณที่นั่นกินได้นอนได้สบายปีนกันก็ได้ พ่อมันแดงแม่มันดำออกลูกมาเป็นหัวลาย
อุบาทกันจริงไอ้เรื่อง เข้าสู่นครกันวันนี้นะลูกนะสะพายแม่ทุกคนไปช่วยกันพัฒนาประเทศชาติจำไม่ได้แล้วคนไหนของคมสันปันสิงห์ค่อยไปรับขวัญกันในนครชวนน้องๆมาสิลูก
เข้าสู่พระมหานครกันนะครับ ทั้งน้องน้องทั้งหมดนะฮะทั้งน้องสะใภ้แล้วก็น้องสุดที่รักของพี่
เชิญนะน้องนะ เดี๋ยว ซอยออกกูทำเท้าตุกงานนี่อ่านเผื่อนอ่านน้อย พี่แบงเองนะ นายกองกุนายกองกบจันกบจันน้องหนูค่ะ หนูด้วยค่ะออกมาก่อนออกมาก่อนมาตกลงอะไรกันบางสิ่งบางอย่าง อะไรเลยคะ น้องนี่ลูกอยากเจอแสงตะวันค่ะฉันชื่อดาราค่ะอยู่วันเพียตั้งดาราก็วันดาวแสงวันก็วันดาว มันไม่ใช่นะ ถึงเวลานอนนะนู่นแก่ใจแก่กว้ากันนะไม่ต้องแยกห้องกันให้เจ้าบ่าวนอนกลางนะถึงแบ่งขึงกันกีดตั้งแต่หน้าปากลงมุกลงปากข้าวว่างออก ตั้งนู้กันปันต่ำกลางนั้นเนี่ยแบ่งกันเตรียมหัวผ้ามันเสยตั้มเต้านี่เรื่องเพื่อนนั้น
นะไม่จำรู้เรื่องนี่คนอยู่วัดคนหลงยากจำรู้วัดเนอะ นอนใจนอนกว้ากันนะค่ะ ร้อยใจแล้วนอนใจนอนฟ้ากัน ไม่มีได้เกิดโลพุทธ เปลืออ้าวนู่นแกใจแกกว้าแต่พอเราอันใดกูคนบ่ได้ก็อยากนู่นหนุ่ยถึงก็ได้แม่เลี้ยงไอ้นู่นแกใจแกฟ้า พออันมาปลาแม่กูแม่เลี้ยงยิกแปลบ พออันมาปลาแม่เลี้ยงแม่กูยิกแปลบนอนแล่ลังกาหลุงเพียบไม่ใหญ่ได้กินบูดตังโก ร้อยตายตายอ่ะพอกูรอยลูกยิกไส้หล่อทางท้องข้างเลย ใช่หรอที่เหลวเวลาก็มาตัดไปต้มระม่วงจะบาดเลยไปรู้ ว่าตอนตายจะได้เป้าพอเราว่าอ้วไม่พอ ก็ไปได้นั่งงานแล้วงานแล้ว นึ่งหรือไตค่ะ นึ่งหรือไต เตือนนะเป็นล่วงค่ะ ไปลุงนุ้ยฉันขอร้องเลยอย่างได้ไหมได้ อย่าเสือกเรื่องคนอื่นได้ไหม เป็นผู้หลักผู้ใหญ่วางตัวเด็กมันนับถือ คุณนี่รู้สึกว่าพูดจาพอเด็กไม่เอาเรื่องไม่พูดยิ่งเหลิงอ่ะ ตายแล้วเด็กมันจะได้ไปเผาศพ หน้าตาเหมือนสัตว์อย่าทำให้จิตใจมันเหมือนสัตว์อย่างนี้สิคุณได้แรงออกไม่เฉืองกูต้องด่าดุหันใจน้อย ต้องด่ายู่นี่กูไม่เกี่ยวแต่ก็ย้อนกูไปหัน มันยังไม่ลาบเหลาไม่ กูก็ไม่กูไม่ยุดนี่เรื่องเพื่อน วารินค่ะต้องอยู่วัดมานานฉันอยู่กับหลวงพ่อค่ะไม่รู้เรื่องการแต่งงานลุงชื่ออะไรนะหนูหนุ่ยจำไม่ได้หนูหนุ่ยเนี่ยทำเต้าเรื่องเพื่อนค่ะ ลุงนุ้ยการแต่งงานนี่ดีไหม มันก็แต่งงานนี่เหมือนการเดินทางอะไรดีมั่งไม่ดีมั่ง นี่ลุงนุ้ยเป็นอะไรฟันไม่มีอ่ะเหมือนท็อปรุดหมดนี่ แต่งานคนเคยแล้วเจงเดี๋ยวกูเมาเดี๋ยวเจ้าอยู่ก็ต้องตบกูนี่ตบเนี่ยมึงเอานะ วันหักไปจีนก็คุณแล้วหลอด80โอ้ การแต่งงานนี่ดีเลยครับลุงนุ้ยดีกับการแต่งงานเหมือนการเดินทางทำไมอ่ะน้องเคยเดินทางเคยค่ะการเดินทางนั้นน้องเคยเดินทางที่โดนแดดโดนลมโดนฝนค่ะน้องเคยเดินทางเคยเดินแดดไหมเคยเดินแดดน้องเคยร้อนไหมเคยร้อนค่ะงั้นเดินทางงั้นนะบางทีเราไปฝนตกน้องเคยโดนฝนไหมเคยก็เคยโดนฝนเคยเปียกไหมเคยเปียกค่ะตกแล้ว น้องเดินทางน้องเคยหยุดพักไหมเคยค่ะหนังบางทีหนังบนต่อไม้เคยหนังทับต่อไม้ไหมค่ะเคยเจ็บไหมเคยเจ็บค่ะ <coughs> ไอ้นุ้ย เคยเจ็บค่ะ แม่อุบาทตักหน้าส่วนเด็กดูไม่รู้ไอ้เปรตที่อุบาท น้องเคยโดนตบไหม กูแหล่มันเกินแต่เดี๋ยวเต้าหนิงเด็กว่าหน้ามันซัดใหญ่ๆใจมันมากแล้วกูนี่เดินอยู่กับมา เอากับกูมากกัน แม่พ่อเดี๋ยวนะ ได้แล้วและเดือนที่ไป
งอรือมาตัดนูจาแล้วนี่แม่ป้า ตอนนาสาวงามกะวังลู งอสิ่งต่างปวงหลบด้วยประตำ น้ำแม่ปอน รอยมลตินสิ้นด้วยตำด้วยน้ำต้นแล้วพาบุคคลโอรสชา ตอนนั้นน้องกลับมานาคร ก็คืนมานาคร รอยรักรอยมนทิน เสื้อผ้าที่ตกกระปรกพี่น้องครับเราก็ซักฟอกด้วยผงซักฟอกมันก็ยอมจะสะอาด บุคคลเรานั้นธรรมะย่อมเป็นสิ่งชำระมลทิน ด้วยบุญกุศล ผลอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ พระโอรสทั้งสองก็ได้คืนสู่นคร ผู้เป็นพี่ก็ไปอยู่นครศิลาทอง ด้วยธรรมะที่ช่วยเหลือประชาชน ครับกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมมิตรรัก นักชมทั้งหลาย กราบขอบพระคุณท่านเจ้าภาพครับตอนนี้กับผมก็เลยเวลามาจน 2:30 พรุ่งนี้เราก็มีภาระหน้าที่กันครับท่าน ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครับประสิทธิ์ประสาทอำนวยอวยพรอวยชัยให้พี่น้องประสบโชคดีมีสุข เดินทางกลับสู่ที่พักด้วยความปลอดภัยราตรีสวัสดิ์ครับท่าน